สวัสดีผู้ชมกันด้วยฮะ และตอนนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับ แอด พี และวันนี้เรามีของที่จะมา unbox กันนั่นก็คือ Acer Gaming Monitor ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจอแบรนด์ Acer ครับในซีรีส์ Nitro คิว จี วัน หลักๆเลยจอนี้นะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว อันนี้จริงมันก็คือ ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ ไม่ถึง ยี่สิบสี่ หรอก แต่เขาก็ใส่เป็น ยี่สิบสี่ ไว้ และจอนี้เป็นจอ Full เอช ดี นะครับ ส่วน Hertz นี่แหละคือสิ่งที่ผมซื้อมา นั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้สำหรับ Overclock แต่สำหรับเล่น Standard ทั่วไปมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จอตัวนี้นะครับผมก็มีระบบ FreeSync ด้วยสำหรับทำให้ภาพนั้นไม่ฉีกขาดนะครับผม และก็จอตัวนี้นะครับลูกเล่นหลักๆที่ผมชอบเลยก็คือมันมีตัวกรองในตัวนะครับ ตัวกรองในตัวก็คือตัวกรองแสงสีฟ้าที่มีผลอันตรายต่อดวงตาเรานั่นเองนะครับ จอตัวนี้จะกรองได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จอไม่กระพริบด้วยนะครับผมนี่คือสิ่งที่หลักๆที่ผมชอบเลยสำหรับคนที่มีสายตาอ่อนแอนะครับผมมันก็คงจะจ้องจอนานๆไม่ค่อยได้นะครับผมแต่เนื่องจากว่าจอตัวนี้เขาไม่มีการกระพริบนะครับผมมันเลยที่จะแบบจ้องได้นานขึ้นนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปแกะเจ้า Gaming Monitor ตัวนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมว่าข้างในเขาเนี่ยจะสวยหรูแค่ไหนนะครับมาเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับผม แกะออกมาแล้วนะครับ และนี่ก็คือจอ Acer ในซีรีส์ Nitro คิว จี วัน นะครับ จะสังเกตได้ว่าจอเนี่ยมีความที่แบบลื่นไหลพอสมควรเลยนะครับผมด้วยความที่เขามี Hertz ที่มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับผมบอกได้เลยว่าลื่นไหลเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนในเรื่องการดีไซน์นะครับผมขอบจอเนี่ยแทบจะแบบไร้ขอบเลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นจอที่แบบขอบบางมาก แล้วก็มีสกรีนโลโก้ Acer ไว้ตรงกลางจอมุมล่างด้วยนะครับผมส่วนขาจอจะเป็นขาแบบตัว Y ก็นะเขาอัดเงินนะครับผมเข้าไปในพวกส่วนของจอหมดแล้วนะครับ ส่วนขาก็อาจจะลดทอนนิดหน่อยนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู option ในจอบ้างนะครับ ว่าในจอเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับไป
ในส่วนของฟังก์ชันตัวจอนะครับก็กดด้านหลังได้เลยนะครับจะมีปุ่มให้นะครับผมตัวนี้ก็ผมใช้เป็นโหมดของ User ทั่วไปนะครับนี่ฮะก็จะมีลูกกลิ้งให้จากด้านหลังนะครับผมนี่ครับเหมือนจออนาล็อกเลยนะครับผมก็ปรับได้นะครับผมนี่นะหรือใครอยากจะปรับนะครับผมที่ไม่ใช่โหมดของ User นะครับก็สามารถปรับเป็น เอช ดี อาร์ ได้เช่นกันนะครับก็จะทำให้ภาพสีสดงดงามนะครับผมนี่เลย เล่นเกมจ้ามากนะครับผมบอกเลยนะฮะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับโอเคอันนี้คือโหมดกราฟิกทั่วไปนะครับอืมใช้งานได้เลยนะครับหรือจะปรับแต่งเองก็ได้นี่เลย <laughs> เยอะมากนะครับนี่โหมด gaming อะไรต่างๆนะครับปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับก็
เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็สำหรับจอ Acer ตัวนี้นะครับถูกอกถูกใจกันหรือเปล่าเอ่ยสำหรับจอตัวนี้นะครับผมได้มาจากจิ๊บนะหน้าร้านจิ๊บจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย สำหรับจอตัวนี้นะครับผมก็มีลูกเล่นที่เยอะพอสมควรเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนไว้พิจารณากันเลยนะครับผมเอาละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรกดติดตามและรอได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้บายครับ